นะ
ดูครับวันนี้นี่คือมะลินะครับ คือวัวอายุเท่าไหร่นะเนี่ย
สิบ
เท่าไหร่
สิบเดือนมั้งสิบเดือนไม่เอ้ยมันยังไม่ถึงสิบเดือนหรอก
สิบ สิบเดือนเจ็ดเดือนนะครับ
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดแปดเดือนนี่แหละ
เสียงร้องเนี่ยก็เราอาจ
ไหนเหล็กอะเหล็กมา
เล็กเล็กมาเร็วเร็วมาเร็วเร็วเร็ว
อาจจะดูว่าเราโหดร้ายแต่สิ่งที่ทำเนี่ยทำเพื่อน้องมะลิเองเลยนะเนี่ยเราจะจี้เขานะครับ
มันเป็นวิถี
วิถีของ
เป็นวิถีของเกษตรกร
สัตวบาลเกษตรกรนะครับ
คนเลี้ยงสัตว์
คนเลี้ยงสัตว์ต้องจี้ด้วยทำทำไมถึงต้องจี้เขาหนึ่งไม่ให้มีเขานั่นแหละ
เออ ใช่ใช่ใช่
ไม่ให้มีเขาเพราะมันจะมีเขาในวัวโตขึ้นไปก็อันตรายใช่ไหมครับ ถ้าหลายท่านดูอาจจะดูโหดร้ายนะครับ แต่นี่แหละ วิถีชีวิตของ
อืม
สัตวบาลนะครับ วิถีชีวิตของคาวบอยใช่ไหม
จริงๆมันก็เป็นในเขาเรียกว่าอะไรประเพณีมาตั้งแต่นมนานแล้วตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วล่ะ
เออ แต่ที่ฝรั่งเขาเนี่ยที่เขาตีเบอร์อีกต่างหากนะตีเบอร์ฝรั่งเนี่ยตีเบอร์ให้รู้ว่าของฟาร์มไหนนะ
ตีเบอร์นั้นมันเป็นเรื่องของธุรกิจละเออ
อ่าว่าฟาร์มเนี่ยเพราะว่า สมัยฝรั่งเขาเลี้ยงเป็นทุ่งเลยนะวัวเนี่ยเลี้ยงเป็นหมื่นๆตัว
เออ
ไม่รู้หลุดไปแล้วไปไหนก็ตีเบอร์เลย นี่คือฟาร์มอะไร
อันนั้นก็เหมือนไอ้เขาเรียกว่าสัญลักษณ์เขาจะได้รู้ไง
อ่าสัญลักษณ์ว่าเป็นของใคร นี่กระจี้เขาก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะฮะ เพื่อความปลอดภัยของเจ้าของเองแล้วก็ตัวมะลิเองด้วยนะครับ
จริงๆการจีเขาเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งคือ มันจะมันเรียกว่าอะไรนะเวลาวัวเนี่ยมันจะได้สมบูรณ์ไงเวลามันจะได้มาออกเขาอะไรพวกนี้ไง
อืมอืมเยี่ยม
เออเวลาเนี่ยมันจะเลี้ยงตัวเต็มเต็มที่พวกเนี้ย
<laughs> แม่บอกคนเหมือนคนสัก นี่ครับ
ทำก็ให้มันอยู่ทีเดียวไปฟอเลยเพเลยทำหลายรอบ
นี่ นี่คือการจี้แล้วก็ใช้เราเรียกใช้เลื่อยเนี่ยตัดเขาออกก่อนนะครับ แล้วก็เหล็กจี้เนี่ยจะเป็นเหล็กเฉพาะนะ ไม่ใช่ว่าจะเอามาจี้อะไรก็ได้นะ เพื่อที่จะ เข้ากับงานนะเนาะ
แม้แต่ว่าอันนี้มันเลยมันมันมีเขามันงอกออกมาไงต้องตัดไง
อืมแต่ปกติแล้วเนี่ย
เออ
เราถือว่าเราทำช้านะเนี่ย
ทำช้าพี่
เออทำช้าทำช้าไปเออ
ถ้าสามเดือนก็ทำได้แล้ว
อ่าทำคือจี้แบบไม่ต้องได้ตัด
แค่
จับไปจับไป
แค่แค่อะไรนะไอ้ตุ่มๆเราก็ทำได้ละเออตุ่มๆเราไม่ต้องตัดไง
ใช่ ครับ
จี้ได้เลยนะนะตุ่มๆอ่ะ
ครับ นี่ครับขบวนการจี้ก็เดี๋ยวก็นี่ครับถือว่าเสร็จแล้ว นะครับก็เดี๋ยวมาดูขบวนการต่อไปนะครับ
เดี๋ยวทายงทายาก็เสร็จแล้ว เออ
ว่าอย่างไงเนาะ มันจะมีการทายา
ตอนนี้ก็ดูแลดูแลมันว่ามีนงมีหนอนอะไรหรือเปล่าแค่นั้นเองอืม
อ่าคราวนี้ หลังจากนั้นก็ต้องดูนะ ไม่ใช่ว่า
สักอาทิตย์หนึ่ง
สักอาทิตย์หนึ่งดูว่าเนี่ยมันจะ
เอออาทิตย์สองอาทิตย์
ไอการจี้ดีไม่ดีแล้วจะมีแผลอักเสบหรือเปล่าเนี่ยมันอยู่นี่แหละ
ใช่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 
ตรงนี้แหละขั้นตอนนี่แหละ
ไม่ใช่จี้แล้วก็ปล่อยเลย
อ่า ต้องดูด้วย
เออเดี๋ยวเราจะมีพวกอันนี้แผลมันหายดีไหมหรืออะไรกันแล้วว่ากันไป
ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวดู
แต่ไม่นานหรอกไอ้พวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หายเออไม่เกินอาทิตย์หรอก
เป็นแผลไฟไหม้นะ
เออ
อ่าเดี๋ยวเนี่ยขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ยานะครับ
ต่อไปเอาเหล็ก เหล็กแทงจมูกให้อาดิ
เนี่ยครับ เนี่ยคือ
อยู่ในขวดอะ
ยาม่วงนะฮะยาสามัญประจำฟาร์มนะยาม่วงเนี่ย
แล้วแล้วโด่งได้ทำเงี้ยนไหมยัง
เงื่อนไปแล้วทำไปแล้ว
เออเอาเงี้ยนมาด้วยเอาเงี้ยนมาด้วย
เอาเงื่อนเชือกอยู่ตรงนั้นอะสีขาวอะ
โอ้ดงจะสนตะพายด้วยเหรอ
เออ
สนเลยพี่จบทีเดียว
จบทีเดียวไปเลย
โอเค
แม่เลี้ยงไงผมไม่ค่อยได้อยู่เลี้ยง
อืม
คนแก่บังคับยาก
สนตะพายนี่เพื่อการควบคุมสัตว์นะ
อ่าอ่าใช่ไม่ให้มันดื้อ
<laughs> ใช่
คนแก่เลี้ยงมันเป็นยังไง
เอออันตรายนะครับ วันนี้มะลิก็จะเจ็บหน่อย
ฮะ
แต่ก็คงจะเจ็บไม่มากนะครับ
อยู่ในขวดอะ
เออ
หลังจากจี้ไปแล้วเราก็จะใส่ยานะครับ ก็คือหนึ่งยาม่วงเนี่ยเนาะยาม่วงก็กันแมลงแก้อักเสบพวกนี้นะฮะส่วนยาสีฟันเนี่ยก็ใส่เป็นยาเย็นนะครับ โอเคครับคราวนี้ก็สนตะพายนะครับเนี่ย สมบูรณ์กันไป
จับยากแล้ว มันไม่เชื่อง
แล้วโยนเข้าไปทำไม
นะครับ นี่ครับการสนตะพายวัวนะฮะ
นิดเดียวนิดเดียวเนาะ
ทนนิดนึงเจาะต้มหูนะฮะ
ปึ๊ก กระแทกเลยดงปึ๊กเดียว เออนิดเดียวนั่นแหละจบ
เยี่ยม เจ็บนิดนึง
ไม่เชือกอยู่นู่น
เอาเชือกมาเชือกมาเร็ว
เชือกอยู่ตรงต้นไม้นู่นน่ะ
เร็วๆเข้าเร็วๆเข้าหนูทำอะไร วัวมันนั่นนี่
ไม่น่ามาเลย
เออเราจะได้รู้ดีละไม้อ่ะจะ
เชือกสิ
อ่านี่ฮะ
ได้รู้ว่าวิธีเขาเป็นไง
สนตะพายนะครับก็คือเราจะใช้ทำเพื่อจะ
จับได้ เออ
บังคับสัตว์นะครับตอนนี้เรา
ไม่เคยจับอีมาริมาก่อนเลยอะ
จับก็จับแน่นๆเนี่ยพ่อจะจับแน่น
ตอนโตเนี่ยโอ้โหเราควบคุมไม่อยู่แล้วครับถ้าเกิดเราไม่สนตะพายเนี่ยนะฮะ
กันมันดีด
ทำแบบ
ถึงเวลาได้จับแค่นี้แหละจับแค่สะพายได้พอเลยนะครับวัวก็จะไม่ดื้อนะ
ก็ทำแค่อีมาริใช่ไหม
อืม อืม
อ่าครับนี่สนตะพาย เด็กหญิงมะลินะครับอายุสิบเดือนวันนี้
เอาเชือกแดงเส้นยาวๆมาด้วย
ตัวนี้ไม่ถึงสิบเดือนแล้ววันนี้
อืมอันนี้ลูกผสมชาโรเล่เหรอ
เจ็ดเดือนมั้งเจ็ดแปดเดือนแหละ โชเล่โชเล่
โชเร่นะครับ
ต่อไปมันเสด็จหน่อยไหมคะเนี่ย
มะลิ
แรกๆนะ พรุ่งนี้จะเสด็จหน่อย
ช่วงนี้ก็จะเจ็บอักเสบหน่อยนะเหมือนเราเจาะหู
อาทิตย์หนึ่งสามวันนั่นแหละสามวันนี้ก็หาย
เออ
สามวัน
แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีของตัวมะลิเองเนี่ยนะ
ทำแล้วก็แล้วหรอก
ใช่ครับ ก็ก็ย้ำอีกนะครับว่าโอ้โหมาดูครับว่าโอ้โหโหดร้ายอะไรก็มันเป็นวิถีครับไม่รู้จะว่ายังไงนะ
อืม
ถ้าเกิดคนที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นอาชีพเขาก็จะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดว่าหลายท่านที่เราไม่รู้เรามองดูคลิปเนี่ยโอ้โห
ควาย
โหดร้ายจังวะ
ควายเขาก็ควายเขาก็สนสะพายเหมือนกันนะ
สนก็ต้องสนงั้นเอาไปอยู่แน่ๆ
ไอตอนนี้ไม่เท่าไหร่แต่ตอนปลดไปดูนะ
เออเออนี่แหละ แต่ถ้ามีดปาดได้ก็ปาดเลยนะเชือกอะไม่ต้องแกะ
แล้วโด่งทำไมเชือกมันคือเส้นน้อยเถอะวะเนี่ย
อันตราย
โอ้ยงูตัวเข้าขี้ตานะ
โอ้ยทำไมไม่เอาเส้นใหญ่ๆไปเลย
เดี๋ยว สนตะพายนะฮะ
เปาแม่เอามีดคัตเตอร์ให้เปามาดิ มีคัตเตอร์อยู่ตรงนั้นน่ะ
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
ไฟ
แล้วตัดออกมาแล้วทำไง
ก็เอาไปทิ้ง
ไฟแช็กไหมเนี่ยต้องใช้ไฟตอนที่ไหม
เนี่ยเขาอะ เขาน้อย
ไม่พี่
อยากได้
เดี๋ยวไม่จบเลย
น่าจะเอาไป ไปทำอะไร
ไม่ใช่ไอ้ตรงเชือกเนี่ยใช้ปลายเชือก
นะ สะสม
เดี๋ยวตัดจบเลย
เก็บนะ โอเค
ขาโต้ไอ้ขาโต้
เก็บไว้
อืมขาโต้
หนูชอบตรงเนี้ย
ที่ที่ที่อยู่ในคอกเนี่ยก็ยืนให้กำลังใจมะลิอยู่นะฮะนะ
โอ้ เสือร้องไห้อะเนี่ย เนี่ยเสือร้องไห้เลยเป๊ป เนี่ย เสือร้องไห้นะเนี่ยโอ้
Tiger Sorry
ตรงเนี้ยโอ้โหแพงเลยมากเลยเนี่ยเนี่ย
ของวัวนะ
โอ้โห
เออเนี่ยเนี่ยหน้าอกเนี่ยฮะ
เก่ง
แต่เราไม่ทำใช่ไหม
เนี่ยจบแล้วไอ้ขบวนการที่จะน่ากลัวไอ้ขบวนการหนึ่งคือตอนปล่อยนี่แหละ
อ่าตอนปล่อยอะไร
ต้องต้องระวังกันหน่อยนะฮะ
ต้องระวังต้องดีๆ
หนูเตรียมกระโดดแล้วนะ
เดี๋ยวก็คือว่าจะคือกรดซิลิคอนเนี่ยใช้กับนะปศุสัตว์ได้ด้วยนะครับก็คือคือต้องไปดูในบทความในบทวิจัยของหลายๆมหาลัยนะฮะ แต่ถ้าเราไปดูใน YouTube จะไม่มีนะเราเข้าไปในโคมในอะไรก็ไปดูนะครับ ก็ลองจะลองเอามาผสมน้ำไม่ไม่ถือว่าลองนะฮะ ก็มีคนเคยใช้แล้วนะครับผสมอาหารข้นเนี่ยเคยใช้แล้ว นั่นคือสิ่งที่เราแบบถามว่าวัวเราทำไมเราขายได้ถูกกว่าวัวเขาอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราต้องเราต้องสร้าง story นะกิ้งนะว่าวัวตัวนี้เลี้ยงด้วยอาหารอะไรอะนะต้องลองดูว่า
อ่า พี่เปิ้ลก็ลองสร้าง story ดูดิ
อืม
เนี่ยว่าไอ้เมลี่เนี่ยพูดง่ายเลย story เมลี่ไง เรื่องราวเขาเรียกเรื่องราวไง
<laughs> นี่วันนี้เริ่มต้นมะลิเลยเนี่ย
เออเรื่องราวอ่ะ
เดี๋ยวโด่งอ่ะเดี๋ยวเอาซิลิคอนให้โด่งเราโด่งก็จะกล้าผสมอาหารให้วัวกินนะ
แล้วหลังจากนั้นเป็นไง
ใช่ไหมพี่
แต่ว่าน่าจะออกมาดีเพราะว่าในบ่อกุ้งในบ่ออะไรเนี่ยใช้ได้ แล้วก็มีฟาร์มที่พี่บอกกิ้งอ่ะใช่ไหมที่ว่าเป็นลูกที่ส่งนมให้ อ่าน่าจะสหกรณ์กิ้งไอ้ตรงที่กิ้งทำงานนะนะ
ไม่เป็นไรเมลี่ไม่เป็นไร
เขาใช้ซิลิคอนเป็นผงเลยนะ
เออ
เอามะลิ จะจบแล้วลูก
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน
สังเกตนะฮะถ้าเห็นการมัดเงื่อนเป็นเงื่อนเฉพาะนะฮะเงื่อนเฉพาะที่เขา
เอาอันนี้ออกก่อน
ก็ต้องมีความชำนาญนะครับที่จะอยู่ดีๆทำไม่ได้นะ
ทำไม่ได้หรอกคนไม่มีความรู้จะทำไม่ได้หรอก
ครับ เงื่อนเนี่ยที่ใช้ในการมัดวัวสนตะไควัวมันเป็นเงื่อนเฉพาะเลยนะ
เดี๋ยวจะปล่อยขาแล้วเดี๋ยวพ่อจะปล่อยขาแล้ว
วัยรุ่นวัยรุ่นเดี๋ยวหนูต้องหลบไกลๆนะลูก
เดี๋ยวเป๊ปออกไปนู้น
อันตรายเลยนั่นน่ะ
ไม่ใช่ออกไปนู้นไปหาย่าก่อนไปเดี๋ยวพ่อจะปล่อยขาแล้ว
หนูขอดู
นี่ไปดูนู้นไปไปดูนะ
ดูพอแล้วเขาเรียบร้อยแล้วเขาเรียบร้อยแล้ว มันจะปล่อยแล้วมันจะดีดพึ่งดิ
ลูกเอามีดตัดกันได้ตัว ฮะ แกะได้หรือเปล่า
ไม่อันนี้มีดตัดเลยพี่ว่านะเชือกตรงขามันเนี่ยอย่าไปแกะเลยเดี๋ยวค่อยไปตามแกะถ้าปลดปลดเรื่อยๆเนี่ยอันตรายมากนะ
แกะแกะได้แกะได้ไม่ไม่เป็นไรแกะได้แกะได้
โห คล่องแคล่วเหลือเกิน หมอโด่ง
ผมเรียนช่างยนต์พี่
ไม่เกี่ยวครับว่าจะเรียนอะไรไม่เกี่ยวนะคือความเอ่อเขาเรียกว่าความชำนาญเฉพาะทางเนี่ยมัน
จริงผมเรียนช่างยนต์ จริงกลับขา
อ้าว
เสร็จแล้ว
เดี๋ยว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 
เรียบร้อยแล้วครับเนี่ย
ยกเลย
เนี่ยจะเป็นที่ช่วงที่อันตรายนะอันนี้
เดี๋ยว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 
มาลิใจเย็นมาลิ
เออเดี๋ยวแกะอ่ะ
จบแล้วมาลิจบแล้วจบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้ว
จบแล้ว เป็นไงบ้างเจ็บหน่อยนะ เนี่ยทุกคนต้องโดนเนี่ย แม่เราอะไรเราที่อยู่ในเนี่ยผู้ใหญ่เขาก็โดนเหมือนเราเนี่ยแหละ เห็นไหม
เออรู้แล้วนะ
โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วแกะเชือกเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวลูกมันก็เสร็จแล้ว
สามวัน นี่แล้วกล่อมใจเย็นมาลิใจเย็นนะลูก
ยิงออกเลย ออกเลย
โอเค โอเคครับเรียบร้อย จบแล้วนะครับ
ปล่อยมันเถอะดงปล่อยมันก่อนเดี๋ยวค่อยอันนั้นก็ได้จับได้อยู่
เออปล่อยมันเลย
เดี๋ยวค่อยอันนั้นใหม่ สายมันมีสายจับอยู่
เสียบสุดยอดแล้วฮะ
เดี๋ยวมีมีสายจับครับ
ไงกิ้งสำเร็จลุล่วง
เรียบร้อยดีดิ
นี่ เฮ้ยครับโดงจบภารกิจ
เหนื่อยพี่เอาเรื่อง
นี่ครับแต่ว่า
ไปกินกินเบียร์
โอเคแต่แล้วเดี๋ยวพี่เอาซิลิคอนมาให้ลองเอา
โอเคพี่
ผสม
ต้องลอง
อืม
เอามาจะได้ฉีดสลิดไอ้
ตายกินเนื้อพี่หัว
ฮะ
ตายกินเนื้อ
บ้าแล้วไม่ตายดิ ลองดูนี่ครับเห็นไหม ดูไปนั่นเนี่ยเขาจะเป็นนายฮ้อยนะสวยเนี่ย
ไอ้เสียบ
ในห้อย
กุ้งมันพูด
โอเคครับก็โหเนาะเมื่อกี้ที่ดูไปก็ก็อย่างที่ผมย้ำไปนะว่าอืมบางทีอาจจะมองว่าโอ้ โหดร้ายจังนะครับในกลุ่มที่เขาไม่ได้อยู่ใน
ปุ้ยมองใหญ่เลย
ภาวะปศุสัตว์นะอันนี้อยู่ใน <laughs> ภาวะปศุสัตว์ในการเลี้ยงวัวเนี่ยต้องทำแบบนี้แหละครับ
ถ้าว่าเรียก
ที่ทำเนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของตัววัวเองนะครับผมก็
เออมามามา
คลิปนี้อาจจะไม่ใช่
ข้างหลังนี่มันพูดเรื่องเรื่อง
เกี่ยวเรื่องการเกษตรนะครับเกี่ยวเรื่องวัว
ก่อนเขาเลยอีปุ้ย
ก็
มาถึงก็มันยืนห้องกินอยู่เนี่ย
ก็จะใช้กรดซิลิคอนเนี่ยนะครับลองผสมน้ำให้วัวกินนะ ซึ่งผมดูแล้วก็คือไม่มี
ได้เวลามัน
อันตรายกับวัว
มายืนห้องอยู่เนี่ย
นะครับก็เดี๋ยวจะ
หัวอาหาร
อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวขอจบแค่นี้ก่อนนะครับก็ยาวเลยนะก็ฝากติดตามช่องเลยนะครับ เกษตรไทยกำไรทองนะครับบายเปิ้ลซิลิคอนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ